วัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่
WatchWhy Channel
วันนี้กลับมาอีกครั้งกับช่วงไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้
ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า
ถูกต้องคือทุกคนสารภาพเลย พอหลังจากที่เราอัดคลิป Take Off จบแล้วเนี่ย แล้วเพื่อนก็เลยบอกว่า
มึงดู
งั้นมึงดู Moonwalk ต่อเลย
ใช่ทำ Moonwalk ซะจะได้รู้ว่าของจริงอ่ะก็มีอีกแล้วนะคะทุกคน
มัน
ถูกต้อง
อย่างที่เราบอกไปว่าเลเวลวีไม่เคยทำให้ผิดหวัง MV เวอร์วังตลอดนะคะ
ไม่เคยเลย มาดูกันดีกว่าไหม
ซึ่ง Moonwalk ก็คือ อืม ไม่พูดเดี๋ยวให้ไปดูกันเอา
ไม่พูด
ไปดูไป
เอง
ใช่เราพูดเข้าที่ช่วงหรือยังแล้วใช่ไหม
ดู
เข้าแล้ว
โอเคทุกคน
เข้าแล้ว
อะไรอ่ะ
เอออะไรอ่ะ
ถ้าพร้อมแล้วก็ไป
ไปดูกันเลย
ดูกันเลย
Moonwalk จ้า
มันเป็นเพลงทุกเพลงของ WayV อยู่ใน playlist เราเวลาเราวิ่งตลอดเลยนะ แต่แบบบางอันเราก็ไม่เคยดูจริง
ไม่รู้ว่าเคยดูหรือยังอ่ะ
นี่เห็นปะ
ๆเนี่ยมึงดูดิ
มันเวอร์ตลอดมึงมันไม่เคยเบากูบอก
แบบ หลังจาก Take Off ก็ไปที่ Moonwalk ใช่ไหม
ใช่
เคยดูปะวะ
เออ
อ่ะดูไปก่อนแล้วบอกมาว่าเคยหรือไม่เคย
กูไม่เคยดูแล้วหนึ่ง
อ๋อไม่เคยดูแล้ว
ไม่เคยดูแล้ว
ไม่เคยดูแล้ว
ไปอยู่ไหนอะคะละ
ทุกคนสาบมันค่ะ
เคยฟังเพลงนะแต่ไม่เคยดูแล้ว
ใช่ใช่ฟังเพลง
สุดยอดมาก
โอ้โห
กูบอกเลย
แตกแตน
แตก
ไปถ่ายกันที่ไหนวะโอ้โหพี่คุณ
อุ้ยอุ้ย ว้ายโอ้ยเท่
มึงทำไมกูไม่เคยดู
โอ้ย โอ้ยโอ้ยเจาะจมูก
มีโอบอยเว้ยโอ้โห
โอ้ยโอ้ยเนี่ย เนี่ย
เอาคุณชายแล้วคุณชายดิ
โอ้ย
ใส
น่ารักอู้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย LUCAS
ทำไมมาดูล้ำจังวะ
ๆตอนนั้นน้องเต้นผมสั้น
ใช
โอ้ย
่ น้องเข้ากับภาษาจีนเนาะ
โอ้ไม่เคยดู
ไม่ไม่โย
ดูดิถ้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มูนวอล์ก
วอล์กปะ
เออวู้ฮู
ลูคัสเขามีความเท่แบบจาก
้
inner ของเขาเลยอะ
ใช่ใช่ใช่
จริงจริงจริง
โอ้ยวินหล่อมาก
มาก
โอ้
เออ
YANGYANG คือแบบ
เท่ว่ะ
แรปแซบ
ดูเป็น upside down นะเมื่อกี้
ใช่
โอ้ยมีคุณไม่เคยมุมนี้เลย
โอ้ยเราเต้นผมสั้นล่ะ
งง
งง
จะ Moonwalk
โอ้ไปถ่ายที่ไหนวะ
โอ้ยโอ้ยน้องแตนเท่มากฮู้
เบรกแดนไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยสักเพลง
โอ้ยมันอยู่ในอวกาศเลยเนาะที่แบบเสื้อมันจะลอยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยเนี่ย ไม่เคยเห็นพี่คุณแบบนี้เลยอ่ะ
มึง MV MV มันล้ำจังวะ
Take you to the moon
เสี่ยวจิ้นเป็นไง
โอ้ Moonwalk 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 Moonwalk
โอ้รู้สึกว่า MV มันมีเรื่องราวอ่ะ มันมีทุกตัวของ MV อ่ะ
ภูมิใจ ไม่ว่าจะกลับมาดูกี่ครั้งก็ยังสดใหม่เสมอนะจ๊ะ
จริง สดใหม่เหมือนเพิ่งปล่อยเมื่อวานอีกแล้ว
ให้เพื่อนๆไปก่อน หลังจากที่ไม่เคยได้เห็นพี่คุณลุคนี้
ตึงอีกแล้ว
ตายไม่ตายคะ
อีกแล้ว ตายสิมึงเราไปอยู่ไหนมึงไหนไหนมาวะ
มึง เราไม่เออเราไปอยู่ไหนมาวะเราเราเรา
อยู่ที่นี่แหละ
มึง
มึงก็อยู่ตรงนี้แหละ
เราอย่าเรียกตัวเองเลยอะเราเราเราต้องยอมรับอะเราต้องกราบตรงนี้ค่ะกราบ
เออเราเราเออ เราต้องยอมรับเราต้อง
วัจนีจะสาบแก
วัจนีคือช็อกอ้าวพี่เต้ย
อ้าวพี่โดนเอ๊ยยังไง
อ้าว
มึง
มึง
งง
เพลงอ่ะฟังทุกวันจริง
เพลงฟังทุกวัน
อยู่ใน playlist เรียบร้อย
อยู่ใน playlist วิ่งสวนสาธารณวันฟังทุกวัน
แต่มันฟังตลอดจริง ๆทุกคนขึ้นรถเต้ยก็ฟังตลอดมาบ้านโดนก็ฟังตลอดแต่
เออฟัง ใช่ ไม่เคย
ๆแต่เราไม่เคยดู
ไม่เคยดู
ดู
MV
MV
เอ๊ยยังไง
อะไรอะ
คุณ เอ๊ยยังไงนะคุณ
กูงงอะ
ยังไงของเราวะ
เออ เกิดอะไรขึ้นคะ
MV เป็นยังไงบ้างคะ
ล้ำเหมือนปล่อยมาเมื่อวานอ่ะ
เออ
ใช่ไหม
จริง ๆ
ตื่นตาตื่นใจเนาะ
เหมือนดูหนัง
MV ล้ำ MV ล้ำมากทุกคน แล้วคือแบบ
มันมีอะไรไปเต็มไปหมดเลยอะเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องเรื่องเรื่องหนึ่งเราไม่รู้เราว่ามันน่าจะร้อยเรียงอะไรสักอย่างมาจาก Take Off แล้วต่อด้วย Moonwalk อะมันเป็นหนังอะมึงสำหรับกูอะ
อื ม
นี่อันอันอันเนี้ยเซอร์ไพรส์ในในแง่ที่ว่าบางลุคอะทำไมเราไม่เคยเห็น member เขาในอยู่เนี่ยอย่างพี่คุณอะถ้าเกิดทุกคนรู้ว่าเราเป็น
เออ อืม
main พี่คุณ
เออ มึงกล้าพูดเหรอ
กูก็ยอมรับ คือตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่ที่ตามมา แล้วก็จะคุ้นชินกับพี่คุณในลุคของ Turn Back Time ผมน้ำเงิน
อ่า
BadAlive อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็มาแบบ Resonance นู่นนี่
สแนน
อ่าแบบล่าๆหน่อย
นั่นอ่ะ อ่าลาลาหน่อยแต่พอมาเห็นอันเนี้ย
ลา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 
โอ้
ไม่เคยเห็นลุคนี้ ไม่เคยเห็นแล้วรู้สึกว่าโอ้พี่คุณ
อุ้ยกู
โอ้ อย่างนี้เลยอะ
เออพี่คุณก็เคยมีแบบว่าแขนกุดน
ใช
เออแล้วแบบมีแบบโช่ว์
ะ
muscle muscle นิดนึง
เออมาเซอร์แบบ
ถูกต้อง
ผมแบบผมออกสว่างโทนสว่าง
โอ้ค่ะเออเออ
ใช่สว่าง
สว่างใช่
สีขาว
สว่าง
เพราะเราอ่ะไม่ค่อยชินกับ
มาตอนแบบผมน้ำเงินแล้วอะใช่ไหม
พี่คุณผมสว่าง ชินแต่แบบผมน้ำเงินผมเข้มผมดำแล้วก็ผมยาวยาวๆหน่อยอะไรอย่าง
ผมยาวมันจะผมยาว
อืม
เงี้ย แบบไม่ชินเลยแล้วก็แบบลุคเสี่ยวลุค XIAOJUN เจาะจมเจาะ
ๆจมูกเออ
อ่า
จมูก
ใช่ใช่ใช่เจาะจมูก
จมูก
ไม่ไหว
ไม่ไหว
เลิกลักเลิกลัก
เลิกละ
ไหวสักคนเหรอไม่ไหวนะไม่ไหว
จริง แล้ว
มึงน้องเต้นผมสั้นก็ไม่ไหว
สักคน
น้องเต้นผมสั้นก็ไม่ค่อยชินเนาะ
ไม่ชินก็ไม่ชินเลย
คือส่วนใหญ่อะ
อ่า
ถ้าเกิดอาสารภาพเลยว่าเต้นผมสั้นอะก็จะชินกับใน MP Baby Don't Stop
อ่
อ่า
ใช่กับ SuperM นิดนึงช่วงแรกๆป่ะ
า อันเนี้ยน่าจะสูสีกับช่วงซูเปอร์เอ็
ดู SuperM
ใช่สูสี
มที่บนผมทรงแบบนี
เออแต่แบ้บ
ตอนนั้น
อู้
ค้างเพื่อนเหมือนช็อกน้ำอีกแล้ว
เออและ MV กูบอกแล้วเวอร์
แต่คือเพลงอะทุกคนจะเห็นไหมว่าเพลงอะร้องได้ทุก
เพลงอ่ะร้องได
ลองได้
ท่อนร้องได้
้
รู้เลยแบบโอ้โหท่อนเนื้ออะไรอย่าง
โหท่อน
เป็นไงแต่พอเห็นใน
เงี้ย
MV แล้วมีท่าเต้นเป็นยังไง
โห
โอ้ไอ้เหี้ยอะไร
ชอบชอบชอบใช่ไหม
กูไปอยู่ไหนมา
ชอบใช่ไหม
เออ
แต่เราดู stage กันเนาะ Moonwalk มี
ใช่
stage ด
บ้างมีด
ก็ดูด้วย
ู
ู
กันตอนนั้นก็คือเป็น Take Off ต่อ Moonwalk ไงไอ้มาม่าไหนบ้า
เออ ใช่ อุ๊ย
แต่ทำไม MV เราไม่เคยทำไมวะ
เออ
งง
เอออาจจะแบบไม่ได้ไม่ได้ไปแบบติดตามดูด้วยความที่แบบเนาะ
แบบไม่ได้ไปไล่ดูอ่ะแบบใน
เออ เออ
ใช่ไม่ได้ไปไล่ด
playlist ของ WayV อะไรอย่าง
ู
อืมอืมอืม
เงี้ย
แต่พอได้มาดูก็วาวซ่าใช่ไหมล่
เข้าใจได้
ใช
ะ
ซาซา
่
จริงก็คือบอกแล้วว่าเหมือน
มาก
MV สดใหม่มันเพิ่งปล่อยเมื่อวานนี้
จริงเราบอกเราว่า production MV ไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยจริง
จริง
จริงดีทุก MV ทุกคน
ๆดูตั้งใจทำมากแล้วรู้สึกว่าแบบเวอร์มันมันแบบ
มันยิ่งใหญ่อลังการมาก
มันยิ่งใหญ่อวกาศ
จริง
จริง
หนึ่งย้อนเวลาหนึ่งอะไรหนึ่ง
อวกาศอุกกาบาตตกลงโลก
เอออุกกาบาตตก
โอ้โห
เอ่ยอะไร
จุติไม่
ท่าแล้ว
เอ่ย
ไหว
ก็ท่าเต้นก็คือแบบ โอ้โห
โอ้ย
Moonwalk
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 แซบสดใหม่
แซ
ใช
มาก
่บ่ฟังยังไง
หอมกรุ่นจากเตาอ่ะ
ใช่ใช่
มาเมาเหรอ
ใช่
ไม่ได้
หอมกุดจากเตาจริง
อะไรวะ
หิวเลย
หิวอ่ะ
หิวเลย
หิวเลยหิวเลย ซึ่งทั้ง
เออ
ใช่
เจ็ดคนก็มาใน character ที่แบบ โอ้โห ขอร้อง ทุกคนน่าจะโดนตกได้ไม่ยากเราว่าแบบเป็น character เจ็ดคนที่ใครที่หลงมาดูคลิปนี้นะเลือก
อืม
main ได้แน่ๆอะ
อืม
เรื่อง
แบบ
เฮ
อะไร
เฮนรี่น่ารักมาก
ดีแบบโอ้โหให้
อ่ะอันนี้เนลลี่เป็นแบบดู
จริง
จริง
น้องๆผมลงปล่อยผมลงหน่อย
ใช่แต่ว่าแต่ว่าก็แรปแซบอยู่
แรปแซบ
โอ้โหอยากให้
อย่าง
YANGYANG ก็
แรป
อย่างอะทุกคน
เป็นแรปแซบเหมือนเดิม
เท่มาก
อย่างอย่างอะ
ยัง
ตอนที่แบบว่าอยู่บนรถนี่แบบรถรถ
เออจริง
Upside Down เออ
กับโอ้ โห
เจ
WINWIN เป็น
มี upside down
ไง WINWIN เป็นไง
โอ้โหวินวินก็แบบเสื้อแบบคาวบอยกุยไกกุยไกอย่างเงี้ยโอ้โห
โอ้โห
โอ้โหอะไรวะ
ตกไม่ไหวจริงอ่ะ
LUCAS จังหวะเต้น moonwalk ก็โอ้โห
กลับไปดูอีกปะ
กลับไปดูอีกอะกลับไปดูเลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนี่ก็คืออ่ะก็พูดอีกแล้วพูดอีกแล้วก็คือท่อนของน้องเต้นนั่นก็คือเบรกแดนที่แบบดูอยู่
อืม ใช่
ตาตรึง
ในอวกาศเสื้อลอยนะโอ้ดีมากทุกคน
ดีมาก ดีใจที่ได้กลับมาดูอีกครั้ง แล้วก็ดีใจที่เพื่อนได้มาดูสักที
ใช่
ได้เซอร์ไพรส์สักที
ได้เซอร์ไพรส์เพราะจริงๆเราก็คือแบบแตกแต่ตอนปล่อยก็แตกแต่ทางด้อมอ่ะแบบ
เออเออเออใช่ทำอะไรก็แตกนะ
แตกมากแล้วจำได้ว่า cap shot กันแบบ เพราะว่ามันมีแต่ช็อตที่ดีทุกคน
ใช่
จริง
ช็อต moonwalk ใดๆนั้นอืม
โอ้โห ตึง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 ไทม์ไลน์สนุกสนานกันมากนะจ๊ะ
ไม่ไหว
น้องแบบมีแบบกระโดดกระโดดกระโดดคือองศาเดียวกันมากแบบ
ช่วงนั้น ใช
ใช
ว่าเก่งจั
่
่
ง
โอ้ย
เนาะ
อืม
เฮ้ย
โอ้
ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะจ๊ะฝากไว้
หายเหนื่อย กลัวเหนื่อยสัตว์
ใช่
ด้วย
ใช่ใช่ส่วนคนที่เคยมาดู
แล้วอืม
เหนื่อยเพราะแบบหล่อมาก
อันนี้เป็นครั้งแรกก็อยากให้ไปติดตามผลงานของน้องๆ MV ดีทุกเพลงจริงๆนะทุกคน
ใช่ ฝาก WayV ด้วยฝาก WayV ด้วยเนา
ฝาก WayV ด้วยฝากผล
เย
ะ
งานของน้องด้วยฝากกดติดตามน้องๆด้วยนะค
้ ต้องไปไล่ดูก่อน
แล้วก็ฝาก
ะ
ใช่
ช่องเราด้วย
ใช
ฝากช่องเราด้วย
เรา
่
เช่นกัน
ก็ยังจะทำอีกเยอะแยะมากมาย ดูได้ใน playlist เลยนะคะเรา
ใช่
ครับผม
ทำแบบเยอะแยะมากเลยเนาะด้วยความคิดถึงล้วนๆนะจ๊ะ สุดท้ายนี้ก็จากกันก็อย่าลืม
กดไลค์ค่ะ
กดแชร์ค่ะ
กด subscribe กระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะครับ
ก็ติดตามพวกเราเหมือนเดิมนะคะ อีก 3 ช่องทางทั้งทาง Facebook Twitter Instagram ชื่อ Watch Channel
WatchWhy Channel ตรงนี้เลยจ้าสำหรับวันนี้พวกเราทั้ง
ค่ะ
4 คนขอ Moonwalk ไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ไป Moonwalk
Moonwalk ไม่ได้ Moonwalk เหมือนน้องไม่ได้